बुद्धं शरणं गच्छामि।
ที่พักสงฆ์ป่าช้าจีน หมู่ที่สี่ ตำบลบางเหรียง อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา ขอเชิญร่วมงานและร่วมทำบุญ งานปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรม บวชชีพราหมณ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบอาราธนา นิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ เข้าอยู่ปริวาสกรรม เจริญพรเชิญชวน สาธุชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด กำหนดการ ยี่สิบ มิถุนายน ขอปริวาส ยี่สิบสาม มิถุนายน ขอมานัต ยี่สิบเก้า มิถุนายน ออกอัพภาน สามสิบ มิถุนายน สละพัดการเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่สัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ ในงานร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา สิบ นาฬิกาของทุกวัน และขอเชิญท่านผู้ใจกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ เจ้าภาพสลากพัด เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อร่วมบุญได้ที่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า ร่วมสั่งสมบุญทานบารมี ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม ณที่พักสงฆ์ป่าช้าจีน ได้กุศลใหญ่
ธัมโม จะวินาโส